เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าเขาสูบบัวขาวไปหาปู่ ไปครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับ เจอกัน ครับ ครับ ครับ
ฝากฝากตัวในเรื่องครับได้ฝากตัวกับช่องครับ
จอยจอยนี่ก็โอเคอยู่เด้จอยอ่ะ แต่น้อยนี่ตีจ้า
นั่งน้อย
สองสองไม่ใหญ่ไม่เด้อจ้า
เป็นซี่นะครับเดี๋ยวสิบอก
พี่ไส้
สิบอกสุฟังเป็นอย่างที่ว่าไอ้จอยตาน้อยเนี่ยไอ้จอย
อ่ะ
อีนั่งน้อยออกไม่มาไม่เพิ่นกับผู้น้อย
อ่าอีนางน้อย
ตั้งว่านั่งน้อย
โอ้
ใหญ่ขึ้นมากเพิ่นก็เลยสูบออกสูบขึ้น
อีนางน้อยเพิ่น
กินน้องน้องญาติกินไอก็เลยจอย
ครับเด็กว่า ครับเด็กว่า ว่า ฝากช่วงวันนี้
พักเบรกด้วยครับพี่น้อง
แต่ไอ้เนี่ยรอบลมหลายรอบ
ช่วงนี้พักเบรก พ่อเอกกับไอ้ต้ยไปแล้ว
ผู้แลนเนี่ย
ไอ้ต้ยกับพ่อเอก
บ่อยากหัวยังดอกอยากหัวแค่มาหาน่ะแลนตาม
ดังแน่ดังแน่ ไปอยู่ไปอยู่ลองเพลงโชว์ดังแน่เป็นดาราใน
สอภาพไปในเรื่อง
นั่งหน่อยนั่งหน่อยครับเป็น
แปลว่าแปลว่า
ร้องเพลงได้นิดหน่อย
เปิดเปิดวงวันที่สามเดือนนี้จะได้โชว์ตัวเลยใช่ไหมครับ
อ่าต้องอันนี้ต้องต้องต้องตัวนะครับอันนี้ต้องต้องดูเฮียหน่อยกับพ่อจูว่า จะให้เขาดูบัตร
ไอ้เนี้ยหมายความว่าเดี๋ยวจะไปคุยค่าตัวหลัง หลังเวทีวันนี้
ต้องตกลง ดูเรื่องค่าตัวกับเฮียหน่อยพ่อจู ว่าเราจะดิวดิวค่าตัวกันได้
เล่นตัวไว้ก่อน
ไปมีมาจะมีของกินค่ะไปเลย
เรานี่
มาจะมีของกิน
เรานี่ต้อง คุยนิดหน่อย
มันได้ไม่ครับเลยบอกได้คุณบอก
แมน มา มายาวเลย มายาวเลย
อยู่บ้านประธานบอก
อยู่อยู่บ้านประธานน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานวันยันเขาดังยันดังหลัง
อย่าดังแล้วเราลืมแล้ว ทั้งสองกล้องเลย
เอาสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยเอากล้องไหนก่อนครับกล้องนี้
เดี๋ยวถ้าดังแล้วเนี่ยถ้าลืมผมจะเอารูปมาเป็นหลักฐาน ว่าเจ้าเนี่ย
สื่อมวลชนลืมกล้องเดี๋ยวกล้องไหนครับสื่อมวลชนครับกล้องไหนกล้องไหน
กล้องนี้ค่ะ
มาที่ดาวดวงใหม่ครับเฮียหน่อยรับเข้าวงแล้วนี่เดี๋ยวตั้งหน่อย
เฮียเฮียหน่อยรับออดิชั่นหนึ่งก่อนนะครับแต่ต้องบอกว่ามันเฉียวหรือว่า